สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Moviegoer ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ reaction ของ Super Bowl TV Spot นะฮะ คราวนี้เนี่ยก็เรียกว่าถูกปล่อยออกมาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอามารวมกันเป็นคลิปเดียวไปเลยละกัน เพราะว่าความยาวของแต่ละตัวอย่างเนี่ยมันก็แค่นาทีเดียวเองนะครับ ก็เราก็ไปเริ่มมาจากเรื่องแรกเลยนะฮะ ก็คือ Transformer The Last Knight นั่นเอง ซึ่งก็บอกไปหลายรอบแล้วว่าอยากดูนะครับ ไปกันเลย
You want to know, don't you, why they keep coming here? To Earth.
Where are the others? The ones you're hiding?
I don't sell out friends.
Your world is dying.
ใช่ Grimlock เปล่าวะเมื่อกี้
Optimus Prime. Do you seek redemption?
My maker, I do.
โอเคครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะสำหรับตัวอย่างนี้ บอกเลยว่าเป็นตัวอย่างที่ช้ามากๆเลยนะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากๆสำหรับสปอตทางทีวีนะครับ เพราะก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าโฆษณาทางทีวีเนี่ยมันมีเวลาน้อยใช่ไหม ปกติมันก็จะโชว์ฉากแบบอลังการอลังการ แล้วก็แบบใส่ดนตรีให้มันมันๆหน่อยถูกปะแต่ว่าตัวอย่างนี้เนี่ยมาแบบนิ่งๆ เอื่อยๆ อึนๆ มากเลยนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นการทำที่ค่อนข้างแปลกนะครับ แต่ทีนี้มาพูดถึงฉากที่เราเห็นในตัวอย่างนี้กันดีกว่าเนาะ อย่างแรกที่เห็นเนี่ยก็คือเหมือนจะเห็นกริมล็อกนะครับที่มาจากภาคที่แล้วที่เป็นตัวไดโนเสาร์นะ แล้วก็มีฉากการทำลายของยูนิครอนใช่ไหม ซึ่งถ้าเกิดเท่าที่ผมดูเมื่อกี้แล้วถ้าเกิดดูไม่ผิดนะ เหมือนจะเป็นฉากที่เชื่อมโยงกับไอ้ Transformer Dark of the Moon นะครับ เพราะว่ามีฉากที่ไอ้ยานของพวก Decepticon แบบในภาค3อะมันอยู่บนดวงจันทร์อะไรเงี้ย ก็ไม่แน่ใจว่าใช่ป่ะนะ อันนี้ผมเดานะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยฉากการต่อสู้ระหว่าง Bumblebee กับ Optimus Prime เนี่ยน่าจะเป็นฉากขายของหนังภาคนี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าตัวอย่างถัดๆไปเนี่ยจะโชว์อะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะ เพราะผมรู้สึกว่าพอแล้วอ่ะ คือเห็นเยอะพอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์เอาเนาะ ก็คิดว่ามีแค่นี้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็ไปตัวอย่างที่ 2 กันเลยนะฮะ ก็คือ Pirates of the Caribbean Dead Men Tell No Tales นะฮะ ตอนที่teaser ตัวแรกถูกปล่อยออกมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำ reaction นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยผมแทบไม่ได้สนใจหนังเรื่องนี้เลยนะ แล้วก็แทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำนะครับว่ามันเข้าปีนี้ ก็ไปดูซิว่าสปอตตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผมแบบอยากดูมากขึ้นหรือเปล่านะ
When I hear that trumpet sound, I'm gonna rise right out of the ground. Ain't no grave can hold my body down.
The dead have taken command of the sea.
Down.
They're searching for a sparrow.
Well, look way down the river. What do you think I see? I see a band of angels, and they're coming after me. Ain't no grave can hold my body down. There ain't no grave can hold my body down. Down, down, down.
Pirate's life.
There ain't no grave can hold my body down.
โอเคฮะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะ คือไม่รู้ดิดูจบแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่า มันก็เหมือนเดิมอะ คือเท่าที่เห็นณตอนนี้นะ รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากหนังภาคก่อนๆเท่าไหร่นะครับทำให้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างขาดความสดใหม่เหมือนกันนะ คือเอาจริงๆผมก็ยังไม่รู้หรอกเพราะว่ายังไม่ได้ดูหนังถูกไหมก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้ว่ามันจะมีอะไรใหม่ในหนังหรือเปล่านะ แต่เท่าที่เห็นนะจนถึงตอนเนี้ยรู้สึกว่าเราสามารถเอาคลิปอะไรจากหนังเรื่องนี้เนี่ยไปตัดแปะรวมกับหนังภาคอื่นได้ เราเผลอๆอาจจะบอกไม่ถูกด้วยซ้ำนะครับว่ามันมาจากภาคไหนอะไรเงี้ย คือไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าความอยากดูเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหลังจากดูตัวอย่างนี้นะครับ จะมีที่เจ๋งเนี่ยก็คือฉากที่เรือมันเหมือนวิ่งไล่เลาะล่องน้ำอะไรนั่นนะรู้สึกว่าดูดีเหมือนกัน แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องพูดถึงมากครับ ก็ขอผ่านไปเรื่องต่อไปเลยแล้วกันเนาะ เรื่องที่ 3 นี้นะครับก็คือ Guardians of the Galaxy Volume 2 นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่หลายๆคนน่าจะอยากดูมากๆนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยก็ยังเฉยๆ คือก็อยากดูแหละ คือก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้อยากแบบอยากมากอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าสปอตตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ
Just who in the hell do you think you are?
Well,
เพลงนี่เนาะ
That was awesome!
He's so cute.
I'm Groot.
What's that?
He says, "Welcome to the frickin' Guardians of the Galaxy." Only he didn't use frickin'.
Look out! Oh, wow. I tried, guys.
เออ โอเคครับ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับสปอตตัวนี้เนี่ยก็ชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือมีการเพิ่มบทบาทอะไรให้กับยอนดูเนบิวล่าแล้วก็แมนทิสมากขึ้นเนาะคือถ้าเกิดใครติดตามข่าวเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าในภาคนี้เนี่ยตัว Guardian of the Galaxy เนี่ยมีตัวละครมาเพิ่มเนาะซึ่งในสปอตตัวนี้เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีในส่วนของการบอกให้คนรู้นะว่าภาคนี้เนี่ยจะมีคนมาเพิ่มนอกจาก 5 ตัวหลัก ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ทำออกมาได้โอเคนะครับ เพราะว่ามันยังคงความเป็น Guardian ไว้ค่อนข้างครบนะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่ามุกตลกอะไรต่างๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยก็โชว์พวกฉากแอคชั่นอะไรมากขึ้นนิดหน่อย แต่ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นฉากที่เราเห็นไปแล้วเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ แต่ความตื่นเต้นของผมก็ยังไม่ได้แบบทะลุประหลอดอะไรมากมายนะ ก็ไปเรื่องถัดไปกันเนาะสำหรับเรื่องที่ 4 นี้นะครับก็คือ The Fate of the Furious หรือว่า Fast and Furious ภาค 8 นั่นเองเนาะ อันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรอกันใช่ไหม หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างแรกไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าโอ้ภาคนี้แม่งน่าจะเวอร์ยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราได้รู้แล้วใช่ไหมว่าดอมในภาคนี้เนี่ยเหมือนว่าจะทรยศเพื่อนทรยศครอบครัวอะไรอย่างนี้ถูกปะก็ไปดูกันว่าตัวอย่างนี้จะเป็นไงนะ ป่ะป่ะป่ะ
Dominic Toretto just went rogue.
You gonna turn your back on family?
I'm taking you down, Toretto.
You want to play like that?
If you're gonna catch Dom, you're gonna need a little help.
You want to tell me why you just put me in a room with this criminal?
You know, I think that tight t-shirt's cutting off the circulation of your brain. You should get a bigger size.
You guys are gonna work together.
Love to.
Bombs away. Holy!
They just don't give up, do they?
Oh, damn!
Fire!
โอ้ตายแล้ว
I don't want to go swimming.
I got you, brother.
What the โอเค คือตัวอย่างแรกเนี่ยก็ว่าเวอร์แล้วนะฉากเรือดำน้ำเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ เออรู้สึกว่าเป็นหนังที่เข้าไปดูแล้วต้องแบบทำใจรอเลยว่าแบบจะต้องเป็นอะไรที่โคตรอลังการแบบเวอร์วังมากๆนะ เอาในภาพรวมเนี่ยก็เป็นฉากเดิมๆที่เราเห็นมาแล้วนะก็จะมีเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือฉากการพูดคุยกันระหว่าง The Rock กับตัวละครของเจสัน สเตแธมนะซึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะแล้วก็แน่นอนว่าฉากการต่อสู้กับเรือดำน้ำนะครับซึ่ง โอ้โห <laughs> ไม่รู้จะพูดไงจริงๆนะคือตอนนี้เนี่ยจากตอนแรกที่รู้สึกว่ามันตลกเวอร์เกินไปเนี่ยรู้สึกอยากดูแล้วเพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับอยากรู้ว่ามันจะเล่นกับความบ้าได้ขนาดไหนนะ เอาจริงเว้ย พูดไม่ถูกเลยเนี่ยอึ้งมากสำหรับตัวสุดท้ายนี้นะครับก็คือหนังที่จะเข้าช่วงเดือนมีนาคมนะฮะแล้วผมก็ยังไม่เคยพูดถึงเลยนะใน Channel ก็คือ Ghost in the Shell นั่นเองนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่เคยดูตัวอนิเมะนะเพราะฉะนั้น ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เลยนะครับแค่รู้ว่ามันเป็นการ์ตูนที่แบบล้ำมากแล้วก็ดังมากๆเท่านั้นเองก็ไปดูกันเลยแล้วกันเนาะว่าสปอตตัวนี้จะเป็นไงบ้างนะ
They did not save your life. They stole it.
ดูแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวนะถ้าเกิดลองสังเกตแล้วเนี่ยผมมองว่ามันก็เหมือนเอาฉากมาจาก trailer ตัวหลักของมันนั่นแหละแล้วก็มาตัดแปะใหม่เนาะจะมีฉากที่เพิ่มมาก็คือฉากที่แกะหน้ากากของไอ้เมเจอร์ออกมาใช่ไหมอันนั้นนะผมมองว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะรู้สึกว่า makeup ดูดีมากเลยนะครับหรือว่าเป็น CG ไม่รู้แต่ว่าทำออกมาได้โอเคเลยทีเดียวก็นั่นแหละเนาะเอาเป็นว่าสำหรับ Super Bowl ครั้งนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็มีเยอะกว่านี้นะแต่อย่างอะไรนะอย่างจอห์นวิกเนี้ยก็เดี๋ยวไปรีวิวตัวหนังเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับติดตามข่าวสารของเพจได้ทาง Facebook ใน description box ข้างล่างเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย